มีองค์ทุกคนที่มาทำพิธีกับแม่นะ คือ ต้องทำความดีให้ได้ และอยู่ในทานศีลภาวนาอย่างเคร่งครัด หลายๆคนบอกว่า เคยเปรี้ยว เคยกินเหล้า สารพัด เคยร้ายกาจ เคยเที่ยวกลางคืน แต่พอมาอยู่เป็นศิษย์แม่เนี่ย มันเหมือนต้องอยู่ในกรอบของความดีไง ทำไม่ได้หรอก ก็ถวายพานครูกับแม่ไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้รู้ว่า เรามาตรงนี้ เรายินดีที่เราจะต้องเป็นคนดีเนี่ย การที่เราก้าวเข้ามาเป็นคนดี และเป็นลูกศิษย์พระแม่เนี่ย ทำไมพระแม่ umataveechonburiต้องเคี่ยวและต้องดุ
เพราะว่าอยากให้ลูกศิษย์และลูกๆแต่ละคนเป็นคนดี แล้วก็จะได้แบบว่านำพาความดีไปสอน รุ่นต่อไปนะคะ
ใช่ไหม เพราะว่าให้ทุกคนเก่งแล้วก็แกร่ง แล้วก็เป็นต้นกล้า เป็นต้นไม้ที่แข็งแรงที่ แตกกิ่งก้านสาขาใช่ไหม ลูกเป็นลูกแม่ วันหนึ่งลูกก็มีลูกศิษย์ และลูกศิษย์ลูกก็เติบโต แล้วก็มีลูกศิษย์ต่อไป เหมือนกับ network อะ แต่นี้เป็น network บุญ เข้าใจหรือยัง ใช้แรงดึงดูดพลังความดี พลังบุญที่ส่งต่อสิ่งดีๆ อย่างการทำ network ถ้าในความเป็นมนุษย์ใช่ไหม ผลของการทำงานตรงนั้นมันจะได้เงินใช่ไหม แต่อันนี้มันไม่ได้เงินนะ แต่มันได้ทรัพย์ภายในนะจริงไหม
ค่ะ
แม่สอนเรื่องทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายในใช่ไหม
ค่ะ
ใครไม่เคยได้ยินแม่สอนทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายใน แม่สอนไหม ทรัพย์ภายนอกภายในคืออะไร
ทรัพย์ภายนอกคือเงินทอง
เอาไหม
ทรัพย์ภายนอกคือเงินทองค่ะตายไปเราก็เอาไปไม่ได้ ทรัพย์ภายในคือบุญบารมีที่เราสร้างคุณงามความดีไว้
เป็นตัวแทนพูดแล้วนะ เข้าใจตรงกันนะ เข้าใจตรงกันนะลูก ทรัพย์ภายนอกกับทรัพย์ภายใน ทุกคนเนี่ย ที่มาจะต้องเป็นกายสังขารยานทิพย์แล้วก็ต้องช่วยคนเนี่ย ไม่ใช่อายุน้อยแล้วนะ ก็ผ่านอะไร ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านอะไรมาเยอะ ที่เราต้องเจอปัญหา ความเหนื่อย ความทุกข์ ความท้อ และเจอแบบกระแสกรรม ที่เราต้องชดใช้อะ แต่วันนี้ ที่เราจะต้องมาเป็น ผู้ที่จะต้องช่วยเหลือผู้คนเนี่ย แม้แต่แม่จะบอกว่าที่แม่พูดเสมอนะ แม่เอาชีวิต กายสังขารแม่เป็นวิทยาทาน ไม่ว่าจะลงหนังสือ หรือว่าลูกศิษย์ทุกคนที่จะลงหนังสือกับแม่นะ แต่ละปีแต่ละปีอ่ะ คือทุกคนมีประสบการณ์อะไร แล้วก็เอามาเผยแพร่เป็นวิทยาทาน เป็นธรรมทาน แล้วมันได้เป็นประโยชน์ แล้วชีวิตเราอ่ะมัน ไม่ดับสูญไปโดยที่ไม่มีคุณค่า เข้าใจนะ แม้แต่แม่เอง อย่างกายสังขารของอาจารย์พ่อแจ๊คอะ จากอดีตก็คือ ไม่ดี เจ้าชู้หรือว่าอะไร ด้วยบารมีของแม่ช่วยสอนแล้วก็อบรมเขาให้เปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าใครก็แล้วแต่ถ้า ได้ดูคลิปแม่ลูกศิษย์ที่มาจากต่างจังหวัดที่ไกลนะ จากเคยมีประสบการณ์ ที่เรียกว่าเลวร้ายนะ เคยเข้าสู่วงจรค้ายาเสพติดโดยที่แบบว่า อยากลองวัยรุ่นไงเข้าใจยัง เหมือนกับว่าได้เงินเยอะไง แต่ด้วยจิตที่แบบรู้เท่าไม่ถึงการนะ อายุยังไม่ถึง20เงี้ย แต่ก็คือถูกจับ เมื่อถูกจับแล้วก็ เป็นเยาวชนเนาะ คือดีว่าเขาได้โอกาสไง ได้โอกาสจาก ผู้ที่ ไปทำหน้าที่อะเรียกว่า ใช่ป่ะเห็นว่าเป็นเยาวชนแล้วบังเอิญว่าเขามีเทพเจ้าเนี่ยคุ้มครอง และเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาขอพรน่ะ ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ ถ้าเขาหลุดพ้นจากห่วงตรงเนี้ย เขาจะใช้ชีวิตแบบ ที่ต้องมาทำความดีอะ เหมือนกับเขาผิดไปแล้วอะเขาสำนึกแล้วอะ แล้วความผิดตรงนั้นน่ะมันสามารถ พลิกเลย เขาก็เลยได้หลุดพ้น ที่ว่าให้โอกาสเรียกว่าเป็นเยาวชนแล้วก็ให้โอกาสที่จะ ไปพบพ่อแม่ที่จะ อบรมสั่งสอนแล้วก็ ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง ในการที่ เขารู้เลยว่า มีอะไรช่วยเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเขา แล้วเขาก็เลยต้องถวายตน ที่แม่พูดเนี่ยคือว่าอะไรปะ เคยทำผิดไง แล้วก็ผิดตรงนี้มันแรงนะแม่ว่ามันแรงนะแต่ไม่ถึงกับฆ่าคนตายแต่เขาก็ยังไม่ทำที่แบบ ไม่ได้ทำร้ายใครที่แบบ โดย รู้เท่าไม่ถึงการรู้เข้าใจปะไปกับเพื่อน นึกออกปะไปกับเพื่อนแล้วแบบเหมือนโดนไปด้วยอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็กลายเป็นว่าทำให้เรา คิดได้ว่า ข้างหนึ่งเราจะเข้าคุกแล้วอะแต่เรารอดมาได้ยังไง จริงไหม ด้วยพลังแห่งความ ศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้า ที่ช่วยนะ ตรงนี้เป็นวิทยาทานที่จะให้เข้าใจว่า แม้แต่คนดีหรือไม่ดีที่เราเจอในสังคมอ่ะ เราต้องให้โอกาสนะ อย่าคิดว่าพอเราไปฟังอะว่าคนนี้ไม่ดีนะคนนี้เลวนะคนนี้เคยขี้คุกเคยติดคุกมาหรือว่าอะไรเงี้ย แล้วเราจะต้องไปฟังว่า ฉันจะต้องจำแล้ว คือมันฝังชิปเลยไง ฉันได้ยินมาว่าคนนี้เลวโดยที่เรารู้ไม่จริงเลยฉันได้ยินมาว่าคนนี้ดี ฉันได้ยินมาว่าคนนี้รวย อะไรเงี้ยเราฟัง โดยที่เราไม่ได้เจอกับตัวเองไม่ได้สัมผัสอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วที่แม่สอนคือว่าการให้โอกาสแล้วก็ให้รู้ว่า คนแต่ละคนน่ะจะดีจะชั่วจะเลวเราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะ แม้แต่ตัวเราเองอ่ะ คนว่าเราว่าดีอ่ะ
แต่เราว่าเราไม่เคยเราต้องพิจารณา
เราต้องพิจารณาเข้าใจนะเพราะฉะนั้นจะชมว่าอุ้ยเก่งดีจังเลยอ่ะเขาอาจจะ เอาใจเราก็ได้ จริงป่ะเพราะฉะนั้นพิจารณาอย่างโง่ต้องใช้สติและใช้ปัญญานะ วันนี้แม่ ให้สติและให้ปัญญาแล้วก็ให้เข้าใจในการที่เรียกว่าเรา มาเป็นคนมีองค์เพื่ออะไร ไม่ได้ทำเพื่อแต่งตัวสวยนะ บางคนบอกว่าแต่งตัวสวยเนี่ย ต้องมาใส่ชุดสวยๆเพื่อให้รู้ว่าเรา มีองค์อย่างเงี้ย เราต้องเสียเงินตัดชุดแพงอย่างเงี้ยเต็มใจไหม เต็มใจไหมลูก เต็มใจทำไหม ยินดีไหม
ยินดีค่ะเพราะ องค์แม่ให้เยอะกว่านั้นนะ
เออ เต็มใจไหมลูก เต็มใจนะเต็มใจไหม เออแล้วในการทำพิธีเนี่ย พานครูเนี่ยเราต้องซื้อพวงมาลัยซื้อดอกไม้มาทำพานอย่างเงี้ยหมดเงินหมดทองเยอะเลยอะ ซื้อผลไม้บวงสรวงอีก เหนื่อยไหม
เหนื่อยก็สู้
เหนื่อยไหมเนี่ยหมดเงินเท่านี้หมดเงินเท่านี้คิดว่า
ก็ ไม่เหนื่อยค่ะ
เป็นยังไง
ก็ภูมิใจค่ะที่ได้ถวายท่าน
เออ
ถามว่าหมดเยอะไหมก็ไม่ถึงขั้นว่าเยอะค่ะ
อืม นะ เต็มใจไหมเนี่ย
เต็มใจ
เออเต็มใจไหมลูก
เต็มใจ
เต็มใจนะ ต้องทำด้วยความเต็มใจ เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างนะถ้าเกิดทำแล้วทุกข์อะ กรรม
ก็ไม่ได้
มันไม่ได้อะไร
มันเป็นบาป
มันเป็นบาปและเป็นกรรมที่แม่บอกนะถ้าทำแล้วแบบโอ้ยฉันต้องเหนื่อยถ้าไม่พร้อมอย่าทำแม่บอกเลยว่าถ้าไม่พร้อมอย่าทำเอาที่เราพร้อมและอย่าทำเพราะความอยากและอย่าทำตามใครหรือว่าทำตามที่ว่า เขาบอกให้เราทำแล้วเราก็ไปทำไม่ใช่ ต้องให้รู้ว่าเราพร้อมด้วยสภาวะ ร่างกายจิตใจและสภาวะการเงินนะ จริงไหม ทุกอย่างนะแม่บอกเลยบอกว่าถ้าเราทำความดีอย่ากลัวและอย่าอาย นะ และสิ่งต่างๆเนี่ยที่เราทำเนี่ย แม่ถึงบอกว่าหลายๆคนบอกว่า แม่ umataveechonburi ยังเช่าตึกอยู่เลย ยังเช่าบ้านอยู่เลยยังไม่มีเลย มาหาแล้วเราจะได้ยังไง ถ้าแม่ยังเช่าอยู่เลย ใช่ไหม แม่เป็นหนี้อยู่เลยอะ แล้วเราไปเราจะได้ยังไงถ้าคิดอย่างนี้คิดอะไร คิดลบใช่ไหม
ค่ะ
เพราะคิดจะเอาแต่ได้ จริงป่ะ
ค่ะ
อันนี้แม่ให้มุมคิดนะแต่ถ้าคิดว่า มุมคิดว่าทำไมคนอื่นเขาถึงมา ทำไมคนถึงศรัทธาเยอะมันต้องมีเหตุและผลจริงไหมลูก
ค่ะ
แสดงว่า แม่ถึงบอกว่าพระมารดาบอกกายสังขารเสมอว่ากูไม่ให้มึง กูจะให้ลูกศิษย์ และกูจะให้ลูกศิษย์ทุกคนสำเร็จ แต่สิ่งที่ให้เนี่ย ศิษย์สำเร็จ มันดันแม่ไหมดันกายสังขารขึ้นไหม
ค่ะ
ใช่ไหมกายสังขารไม่มีเงินนะไม่มีรายได้กูไม่ได้เรียกร้องนะเนี่ย มาถวายเนี่ยกูไม่ได้เรียกร้องนะกูทำพิธีให้พราหมณ์ทำอะไรให้เขาทำพิธีให้ทุกอย่างไม่ได้เรียกร้อง แต่ถ้าเกิดทุกคนสำเร็จทุกคนก็มาถวายอย่างเห็นเมื่อสักครู่เห็นไหม แม่จิ๊บอะ ที่มาจากสวิตเซอร์แลนด์เมื่อกี้เนี่ยที่มาถวายแม่30,000เมื่อกี้เนี่ย เขาไม่ได้ถวายแค่30,000นะ เขาถวาย100,000เพื่อที่จะจัดงานประจำปีให้แม่
แม่แล้วเขาได้มาร่วม งานด้วยไหมคะแม่
เพราะฉะนั้นแล้วก็คืออันนี้หัวใจเขาไงเพราะว่าเขาบอกว่าเชื่อว่างานแม่เนี่ย100,000ก็ไม่พอ ก็คือต้องขอพลังคนอื่นด้วย เขาไม่ต้องการที่เขาจะทำคนเดียวเพราะรู้ว่าอยากให้จัดให้แม่ให้สมพระเกียรติ แล้ววันที่งานประจำปีปีที่แล้ว เขามาแบบไม่รู้เลยว่าจะต้องทำไง แต่ แม่ให้ร่วมขบวนก็ไปแต่ได้เห็นแล้วอิ่มไงอิ่มว่า มีองค์แล้วไงอิ่มแล้วก็รู้สึกแบบว่า โอ้มันแบบเป็นอะไรที่แบบ แค่นี้ที่แม่จัดเนี่ยก็อลังการแล้วก็แบบสมพระเกียรตินะแต่ปีหน้าอยากให้ได้มากกว่านี้และตั้งจิตอธิษฐานในวันงานประจำปีอะ ที่กุมภาพันธ์ปีที่ผ่านเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะ ว่าถ้ากลับไปแล้วได้งานใหญ่หรือว่า ทำงานธุรกิจของเขาอะที่มันได้สำเร็จอะ เขาจะถวาย แม่ทันทีเพราะปีที่แล้วแม่จัดไปประมาณ100,000กว่า เขาก็ตั้งจิตว่าเขาจะถวายแม่100,000แล้วกลับไปกุมภาใช่ปะเมษาสำเร็จแล้ว เขาก็มาบอกแม่ตั้งแต่เมษาเลย ว่าหนู ได้แล้วหนูให้ พูดตั้งแต่ตอนนั้นเลย อันนี้ด้วยหัวใจนะแม่ถึงบอกว่า บอกแล้วว่าแล้วกายสังขารก็ถึงเข้าใจว่าอ๋อรู้แล้ว ถ้าอยากซื้อลอตเตอรี่เท่าไหร่ถ้าอยากถูกเท่าไหร่กิเลสนะไม่ได้หรอก แต่ถ้ามันจะได้คนจะช่วยหรือว่าพลังศรัทธามาเอง ขอให้มึงทำดีเถอะกูให้ทุกคนน่ะลูกศิษย์กูทุกคนน่ะ มึงเป็นผู้ที่ต้องช่วยคนน่ะเปิดตำหนักแล้วมึงทำดีใจอย่ามีกิเลสใจอย่ายากว่าโอ๊ยทุกข์เหลือเกิน ทุกข์เหลือเกินทุกข์เหลือเกินมึงก็เรียกความทุกข์เข้าหาตัวเองไง แต่ถ้ามึงบอกว่าโอ้สุขจังเลยอะ กูให้ ลูกกูเนี่ยยามกายสังขารช่วยคนเนี่ย เมื่อก่อนใหม่ๆนะกูพูดได้เลยนะ อันนี้กูพูดให้เป็นวิทยาทานเพราะวันหนึ่งทุกคนจะต้องไปช่วยคนเข้าใจไหมที่ต้องมาผ่านการอบรมจากแม่เนี่ยกูไม่ได้ให้มึงทำง่ายๆเลยนะเดี๋ยวนี้กูบอกแล้วว่า ใครไม่มีศีลท่องไม่ได้มึงไม่ต้องมาและไม่รู้จักศรัทธาครูบาอาจารย์ไม่ต้องมาอย่ามาทำ ไอ้นี่ก็เจอบททดสอบเยอะจริงไหม กูไม่เอานะกูไม่ง้อนะกูบอกเลย กูไม่ง้อ เพราะว่ากูคิดว่า คนดีๆมาหากูเยอะแยะ แค่คนไม่ดีแค่คนเดียวไปไหนก็ไปเถอะ จริงปะ เพราะฉะนั้นแล้วให้รู้ว่า รู้และเข้าใจ แล้วก็ได้ไปใช้ ในความเป็นคนมีองค์ที่จะต้องช่วยคนและมีจิตเมตตาว่า แม่เป็นต้นแบบ ใช่ไหมหลายๆคนบอกว่าแม่เป็นไอดอลนะในความเป็นมนุษย์ใช่ปะ ที่เรียกว่าในการช่วยคนแล้วก็การเป็นคนมีองค์ ถ้ารู้ว่าเป็นต้นแบบที่ดีเราก็ต้องทำตามที่ดีเข้าใจไหมอย่างแม่ แต่ละคนน่ะ คือความทุกข์ความสุขแล้วก็ปัญหาชีวิตและชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะมุมของเราอย่างของแม่กายสังขารเนี่ยทุกข์ไหมกว่าจะมีคู่ที่แบบให้มานั่งเป็นคู่บารมีได้เนี่ยใครอ่านประวัติแม่ไหม ทุกข์ไหม
ลูกค่ะ
กว่า
กว่าจะมาตรงนี้
จะได้แล้วมึงรู้ไหมว่ากายสังขารกูไม่ขอเงินนะขอให้มีคู่ที่ดีขอพรกูก็ได้ไง คือเปลี่ยนจากเลวเป็นดีได้อะ ล้างแบบ ล้างกิเลสในความเป็น มนุษย์แล้วก็ความเป็นอวิชชาในตัวเองออกไปให้หมดได้ นี่แหละมันซื้อได้ด้วยเงินไหมซื้อได้ไหม
ไม่ได้
ซื้อผู้ชายได้ไหม
ไม่ได้
เออ ซื้อด้วยอะไร ซื้อด้วยความดี คือไม่ใช่กูจะพูดว่าซื้อผู้ชายกูไม่ได้พูดถึงซื้อผู้ชายนะ ผู้ชายนะมึงจะไปซื้อก็ซื้อได้ผู้หญิงมึงจะไปซื้อก็ซื้อได้ แต่ซื้อคนที่ทำดีแล้วก็มาร่วมสร้างบารมีด้วยกันแล้วเข้าใจเห็นใจกันนะมันไม่ได้ มันไม่ง่าย เพราะฉะนั้นแล้วกายสังขารบอกว่าแค่เนี้ยก็ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วอะ มันเป็นอะไรที่แบบมันสุขแล้วอะหลายๆคนอาจจะแบบอยากมีคู่บารมีแบบ แม่กายสังขารอาจารย์แม่โจจังเลยจริงไหม มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วบางคนอาจจะ องค์ไหนไม่ให้มีคู่ ให้อยู่คนเดียวอะ แต่กูจะให้มึงดีได้อะ ใช่ปะ กูพูดได้เลยนะ ถ้าหมดคนเนี้ยนะถ้าแบบ เอาดีไม่ได้นะกูไม่ให้เอาแล้วนะกูพูดแล้วนะ กูให้อยู่คนเดียวนะ จริง เหมือนกันพูดได้เลยว่า คนมีองค์อ่ะมีคู่ยาก
ค่ะ
ยาก เข้ากับคนได้ยากเรียกว่า อะไรที่เรา เป็นน่ะ ถ้าคนไม่เข้าใจจะอยู่ได้ยาก เพราะฉะนั้นคนที่มีคู่นะฟังนะ การที่จะเป็น คู่ชีวิตกับคนมีองค์อ่ะ คือถ้าเขาทำบุญเขาทำความดีและถ้าเกิดเขาทำในสิ่งดีๆเนี่ยเราควรจะสนับสนุนแต่ถ้าเกิดทำเป็นบ้าเป็นบออย่างของอย่างเงี้ย แต่งชุดสวยอย่างเงี้ยบ้าปะ บ้าไหม บ้าไหม ไม่บ้านะ บ้าปะมึงอะ ไม่บ้านะ แต่งทำไมอะ แต่งทำไม
แต่ให้พระแม่
ถวายองค์ใน เพราะฉะนั้นให้รู้ไงให้มีสติรู้ไงว่าเราไม่ได้แต่งเพื่อเราอยากสวยเราถวายให้กับองค์ในเรา เรามีเทพเทวดาองค์ในทุกคนอยู่แล้ว แต่เทวดาองค์ในของเราเนี่ยจะชัดแค่ไหนและเราท่านเลือกเราไหมว่าเราจะต้องช่วยคน เข้าใจปะหน้าที่ไม่เหมือนกัน เข้าใจนะ อย่างบางคนเห็นแม่ครอบจักรวาลเลยกูช่วยหมดเลยอะ ทำพิธีนู่นนี่ ไล่ของอะไรเงี้ยแต่บางคนไม่ใช่นะ มึงจะมาทำแบบแม่ได้ทั้งหมดไม่ได้นะหน้าที่ของยานนี้ เมตตา เรียกว่าปัดเป่า รักษา หรือบางคนก็ไล่ของ หรือว่าก็คือส่วนใหญ่ก็คือหลักคือจะสอนในการทำความดี แต่ในวิชาของยานแต่ละยานเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะลูกนะเพราะฉะนั้นแล้วให้ลูกเข้าใจว่าพอเรามีองค์ปุ๊บ และการที่เรามีองค์เนี่ยพอเรามีชีวิตคู่เนี่ยเราอย่าทุกข์นะว่าทำไมฉันถึงคู่ฉันถึง ไม่เข้าใจฉัน
ค่ะ
ทำไมถึง ศิวะเนาะแล้วนี่ทำไมอาจารย์แจ๊คต้องมากราบแม่เนี่ยเพราะอะไรเพราะอะไร
มีบารมีเยอะกว่า
เพราะอะไร
เพราะเป็นครูบาอาจารย์
เป็นครูบาอาจารย์ค่ะ
แล้วก็มีบารมีมากกว่าและเป็นครูบาอาจารย์ถูกต้องเพราะแม่เป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์แจ๊คไง เข้าใจยัง เพราะว่าถ้าเกิดกูไม่เปิดให้กูไม่ล้างให้อ่ะก็มาทำตรงนี้ไม่ได้หรอกแล้ว กูต้องเคี่ยวเข็นต้องดุกูต้องเจ้าระเบียบไง มึงเห็นกูดุเปล่าอ่ะ กูดุจริงไงแล้วกูด่าถึงได้กลัวไง แล้วก็แยกออกไหมว่ากูหรือว่ายังไงอันนี้ขอแยกจิตเอามนุษย์มาพูดอย่าพึ่งองค์พ่อ
แยกออก
ว่า
ว่า เพราะมารดาจะดูแล้วก็ชัดเจน มีวินัยให้ลูกมีวินัยตลอดเวลา
อืม
และดำรงสติอยู่ตลอดเวลา
แล้วบางคนไม่เข้าใจไงบางทีมันโดนกูดุไง บางทีพอดุแล้วเหมือนแบบใหม่ๆโดนเก็บกดเนาะ ไปดุลูกศิษย์อีก ลูกศิษย์รับไม่ได้ด่าอีก ด่าอาจารย์แจ็คพูดจาไม่ดีเงี้ย ขอให้เข้าใจนะลูกเข้าใจไหมเพราะบางทีอาจารย์แจ็คหลายเรื่องนะ บางทีแม่ดุบางทีแม่ก็ต้องมา บอกว่าเออโกรธแม่ไหมต้องมาคุยต้องมาถามนะแล้วก็ต้องเข้าใจนะต้องเรียนรู้นะสิ่งที่แม่สอนนะ เพราะว่าสอนเพื่อให้ได้ดีแล้วบางทีพออยู่แล้วพอบางทีแม่รู้นะสภาวะของความเป็นมนุษย์นะลูก คือความเก็บกดไง พอรับไป พอใครมา เดี๋ยวอย่าเพิ่งอะไรเงี้ยแบบ โดนกูด่าอีก ถ้าทำนี้โดนกูด่าอีก เข้าใจปะ คือยิ่งอยู่ใกล้แม่ยิ่งต้องเจอบททดสอบเยอะ ยิ่งต้องเคี่ยวเยอะและยิ่งต้องเก่งไง ถึงบอกว่า คนไม่อยู่ใกล้แม่นะ
เดี๋ยวถึง 20
บางคนแบบว่าเอออยากไปอยู่ใกล้แม่อยู่ใกล้แม่กูจะบอกให้โดนดีดเยอะนะ พลัง
ถ้าเกิดโดนดีดแม่